สวัสดีครับ วันนี้กลับมานะครับกับช่อง Ford by โอ บิ้วๆ นะครับ อี พี นี้นะครับก่อนจะรับชมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้น้องโอหน่อยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับผม อี พี นี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยครับตัว XL Plus นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับสียอดนิยมของตัวลูกค้าของ Ford เลยนะครับอันนี้นะครับราคาพิเศษอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็โปรพิเศษเนี่ยก่อนจะไปถึงโปรพิเศษเนี่ยก็คือสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับติดต่อโอได้ตลอดนะในส่วนของตัวนี้ราคา เจ็ดแสนเก้าพัน อย่างที่เกริ่นไปนะครับแต่ว่าเราไม่ขายครับเราขายราคานี้ครับนี่เลยครับคุณลูกค้าลุ้นๆเลยฮะมีจำนวนจำกัดนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดออกรถเร็วๆนี้เดี๋ยวโอจัดชุดแต่งแบบนี้ให้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าชุดแต่งแบบนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ตรงที่ล้อเลยนะครับผมครับล้อนะครับล้อที่โอให้นะครับส่วนลดเป็นแสนนะครับให้ล้ออีกนะครับเป็นล้อของ Descenti Type นะครับ All Terrain เอ ที นะครับอันนี้คือมาในกะลายของลายดอกไม้นะครับอันนี้มีใบรับประกันให้คุณลูกค้าด้วยนะเป็นลายยอดนิยมเลยนะครับผมก็คือจะเป็นขอบ สิบหก นะครับขนาดยางที่ สองหกห้า นะครับทับ เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับอันนี้คุณลูกค้าลุยได้เต็มที่เลยนะครับมีใบรับประกันให้เรียบร้อยในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับเครื่องจะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับซิงเกิลเทอร์โบนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับถามว่าเทอร์โบเดี่ยวนี่อัตราเร่งดีไหมถามว่าได้แน่นอนครับเกียร์ธรรมดาเหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์โหขับมาแน่นอนคนเคยขับเกียร์ธรรมดาจะรู้อยู่แล้วเนาะในส่วนของหูช้างตรงนี้นะครับหูช้างเดิมๆโรงงานเลยนะครับอันนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับแต่ว่าตัวนี้โอ offer พิเศษให้คุณลูกค้านะครับคิ้วกันสาดนะครับเป็นของแท้ของ Ford เลยในส่วนของเบ้ามือจับนะครับก็จะเป็นเดิมๆโรงงานเช่นเดียวกันนะครับเดิมๆโรงงานก็หล่อแล้วเหมือนกันนะครับจะเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เดิมๆโรงงานเช่นเดียวกันเดี๋ยวดูด้านหลังเพิ่มเติมนิดนึงครับคุณลูกค้าตามมาได้เลยครับนี่ครับล้อหน้าหลังไซส์เดียวกันนะครับลายเดียวกันใบรับประกันยังอยู่ตรงนี้เลยครับรอลูกค้ามารับแล้วนี่ครับให้ลูกค้าเห็นจะๆเลยครับว่าใบรับประกันมีแน่นอนครับของตัวแม็กของตัวนี้นะครับฟอร์ดจุดเด่นของเขานะครับด้านหลังจะมีตรงนี้อยู่แล้วครับนี่ที่ปีนนะครับเวลาเราขนสัมภาระนี่ง่ายมากนะครับเราสามารถปีนขนของได้ง่ายมากเลยอ่าด้านท้ายนะครับด้านท้ายนี่โอเสริมพิเศษเพิ่มให้นะครับเดิมๆโรงงานไม่มีนะจะเป็นชายบันไดท้ายนะครับนี่อันนี้เผื่อบางทีลูกค้าต้องขนคงขนของครับเนี่ยปีนอย่างนี้ได้เลยฮะเดิมๆไม่มีนะโอ offer พิเศษให้นะครับส่วนลดก็เยอะแล้วตัวนี้ให้ลูกค้าอีกนะครับเพื่อที่จะเป็นการที่แบบว่าขนสัมภาระได้ง่ายขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูด้านนี้นิดนึงครับเดี๋ยวเรามาดูตัวตู้กับข้าวนะครับนี่เขาเรียกว่าตู้กับข้าวนะรุ่นนี้ด้านในเพิ่มเติมนิดนึงครับผมครับมาต่อกันที่ด้านในนะครับในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับอย่างที่โอเกริ่นไปช่วงแรกเนื้อแม็กให้ไปแล้วนะครับกระบะ liner จัดเต็มให้นะครับบันไดท้ายให้เรียบร้อยยังไม่หมดนะครับมีตรงนี้อีกครับเบาะ cab นะครับหนังพิเศษเลยนะครับเผื่อบางทีแบบว่ามีโอกาสได้พาพักพงพักพวกนะพาครอบครัวไปนั่งนะครับนี่นั่งได้ครับมีเบาะให้เรียบร้อยละเบาะหลังมีเบาะพิงหลังให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับแล้วพิเศษเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงครับคุณลูกค้า Scuff plate นะครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้เหมือนคล้ายๆ Raptor เลยจัดให้ได้ครับไม่เป็นไรครับ เราให้ตัว scuff plate ของ Ford Performance เนี่ยนะครับเป็น scuff plate รุ่นพิเศษนะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ จะเป็นของ Ford Performance หรือว่าเป็นของ Ford เดิมๆก็มีนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นของแต่งครับผมจะเป็นของที่เคยติด Raptor นะครับลูกค้าอยากได้แบบนี้ ยังไม่หมดนะครับ เกียร์ธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าเรามีกล้องหน้ารถให้ด้วยนี่ครับของแท้ ของซัพพลายเออร์นะครับ อันนี้แต่ว่าคุณภาพสูงแน่นอนรับประกันแน่นอนนะครับ เดินทรงเดินสายให้เรียบร้อยครับเพราะว่าตัวนี้ฟิล์มเพิ่งติดนะให้เกรด Ceramic One เลยนะครับฟิล์มลามิน่าก็จะติดประมาณบานหน้า สี่สิบหกสิบ รอบคันนะครับ ในส่วนของตัวนี้น้องโอเสริมนิดนึงครับในส่วนกล้องหน้ากล้องหน้ารถเนี่ยถ้าเกิดเพิ่งติดฟิล์มอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาติดเพิ่มทีหลังได้นะครับให้ฟิล์มแห้งก่อนแล้วก็ประมาณสองอาทิตย์ครับติดได้ละแต่ว่าสายเสือเดินให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ตัวตัวตัวนี้นะครับประตูก็เป็นแบบจับของ Ford ทั่วๆไปนะครับก็ central lock ปกตินะครับเราซูมที่เกียร์นิดนึงครับผม นี่นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ ก็จะเป็นเกียร์หก speed นะครับอันนี้เข้าเกียร์ได้ง่ายมากนะครับผม เบรกมือนะครับอยู่ในตำแหน่งที่แบบว่าสามารถดึงได้ง่ายนะฮะ มีที่พักแขนครับผม นี่ฮะที่พักแขนเวลาคุณลูกค้าขับรถไปเรื่อยๆแล้วเริ่มเมื่อยเนาะนี่ที่พักแขนเดิมๆโรงงานเลยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับปรับได้สี่ระดับนะ อันนี้คือถามว่าเป็น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับราคาน่ารักมากครับก็คือให้พวงมาลัยไฟฟ้ามาละสามารถปรับระดับได้ด้วย โอเค อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปด้านหน้าเพิ่มเติมนิดนึงนะครับมาดูกันที่ว่าโปรอ่ะมันเด็ดยังไงบ้างนะครับ นี่เลย หล่อๆเลยฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะครับราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับจัดโปรพิเศษนะครับอยากให้จัดราคาพิเศษไปเลยห้าเก้าเก้าอย่างช่วงช่วงต้นคลิปนะครับที่บอกไปเนาะชุดแต่งนะครับบอกได้นะอยากได้ปรับเปลี่ยนตรงไหนบอกโอได้หมดนะครับสามารถแต่งได้ตามใจคุณลูกค้าเลยนะครับผม สามารถติดต่อได้ตลอดนะครับสนใจโปรดีๆแบบนี้นะครับติดต่อที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนะครับหรือติดต่อที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า หกนะครับ เก้า หก เจ็ด ห้า สี่ หนึ่งนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับของ โอ บี บิว ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาดูกันนะครับว่าเราจะมีรีวิวรถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับครับสวัสดีครับ
เอาเอาหกคัน